โอเค สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาอัปเดตคอกหมูแล้วนะคะ <laughs> เห็นไหมคะว่า คอกหมูมันว่างเปล่า มันว่างเปล่านะคะ ไม่มีหมูเลยแม้แต่ตัวเดียว เนื่องจาก โรคระบาดมันลงนะคะ เราก็เลยต้องขายหมูทิ้งหมดเลย เสียดายมาก หัวอาหารก็ยังเหลืออยู่เลยกระสอบหนึ่ง ก็ต้องรอให้โรคมัน หายไปสักพักก่อนนะคะ เราถึงจะเอาหมูมาลงใหม่ ตอนนี้คอกก็ว่างเลยค่ะ โรคระบาดลงนะคะ แถวนี้ไม่มีหมูเลย รอให้โรคมันหายดีไปกว่านี้สักหน่อยก่อน แล้วค่อยเอาหมูมาลงใหม่นะคะ อันนี้ตรงไหนก็จะว่างไปหมดเลยนะคะ โอเคค่ะ ก็จะมาอัปเดตให้ดูแค่นี้ก่อนนะคะ มาแต่เสียงนะคะวันนี้ สวัสดีค่ะ แค่นี้ก่อนค่ะ